ปลาคอปลาดุก เด้อ
เด้อพี่น้องกินข้าว
เอาเขียดจะหน้าไปแกล้งกับก็ได้
อ่ามาเพียนโอ้ข่าวห่อบักใหญ่เลย อืม
ว่าไหนได้
อืม
ไก่ตั้มสมแจวก็ไม่
อืม
อืมไม่เพียนนี่เครียดแม่นวะนี่
เออ เขียดที่หนึ่ง
เอาไปน้องน้องอีหยังปีนั้นฮะเขียดหลายหลายน้องดูหรือน้องหยัง
น้องดูน้องดู
เออเขียดหลายแห้งเนอะ
น้องดู
ซ้ำมาแบ่งกับเราแบ่งคุณบอกกินเพียงเออหลายหรือเขียดน้องเนี่ย
แบบนี้
เออแต่ว่าปีนี้อ๋อแต่ว่ามัน
เพิ่นเอาเป็ดเอา
แปดล่องมัน
มีเสียงอยู่ในหัน
เลยสิบ่ไม่เพิ่นนี่พวกแม่งพวกหยังเหมือน
ไม่ไฟมันออกเออมันไม่แบบนี้เลย
ยิบยิบ แซ่บ
น้องอยู่ใกล้บ้านเฮ้ยมึงเอิ้นมึงหยังมีไฟมึงหยังมันเป็น
อืมบ่ได้
เอามาไต่เอาเหมือน
มาโทรศัพท์อีแม่
เอาล่ะ
เขามาหลอกไปขายเนาะ จำเด้อ จำไม่ห้าง มันเป็นเป็น
ฮะ
อืม
ใช่
อืมเห็นมันทันกันแล้ว
อืม
มาเพียนเอามามึงแล้วครับ
อืม
มันมันมัน
เอาแม่คนมาซ่อน
อืม
มันมันมันถือ
อืม
มันหมดให้เขาเงิน
อืม มันบ่มีเนาะ
อืม อืม ลองเรียกกันบ่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อืม
มาเด้อจ้ะมากินข้าวปลา มาสอนมื้อนี้
อืม
นี่ละอาหารการกินไทยอีสานเฮานะคะเนาะ เฮาเป็นคนบ้านนาสิกินแบบใดค่ะ พี่น้องก็กินแบบนี้ล่ะค่ะมาสอน มาสอนค่ะพี่น้อง
ขาวแซ่บๆ
กินข้าวแซ่บมาสอนแมงดาตับเต่าค่ะพี่น้อง
หอย
บึกหอย หากินลำบากเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง บ่ค่อยมีคือสมัยแตะกอนค่ะ แมงดาตับเต่าก็หากินยากค่ะพี่น้อง หากินยากค่ะ มาเด้อค่ะ จะโดย กินแบบลูกทุ่งค่ะ
ของกินแบบได้แบบลูกทุ่ง
ลูกทุ่งอีสานค่ะมาเด้อกินข้าวนำกันแบบลูกทุ่งอีสาน
มาเด้อครับมาเด้อ
มีข้าวปุ้นค่ะ พี่น้อง อืม น้องค่ะพี่น้องน้องน้องใหญ่ค่ะ
อืม
น้องใหญ่สุดสายตาค่ะน้อง
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
อืม
แต่ว่าบ่มีค่ะพี่น้อง
ชอบ
แมงตับเต่าแมงดาบ่มี
อืมครับ
หายากค่ะพี่น้อง
หัวปลาดุก หมด
นี่ล่ะค่ะ อีสานบ้านเฮา
ดอกพันก็ล่องหันแล้วก็
บ่มากับบ่เฮาบ่มากับบ่เห็น
เมื่อแล้วนะบัดเนี่ย
ต้องมาให้โหให้เห็นเออ
อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็
อืม
อืม
บ่ฮู้เนาะค่ะน้องว่าอีสานบ้านเฮาเนี่ย
แต่มาเฮา
อืม
กินอยู่แบบใดหากินอยู่แบบใด
อืมหาเฮ้ย
แบบนี้ล่ะพี่น้องไทยอีสานเฮาหากินลำบากค่ะ
อืม อืม ชาวอีสาน
หมู่เฮาฟังแต่เขาเว้า
ชาวอีสาน
ฟังแต่เขาเว้าบ่มาบ่เฮา
เฮาบ่มาบ่มาเองเฮาบ่เฮาเด้
แม่น
ค่ะ
อืม
เขาเบาเขาก็เบาไปนะ
พี่น้อง
อืม
อืม
ค่ะ คลิปนี้เท่านี้นะคะเดี๋ยวพอกันไหมน้องไม่อีกค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ไปหนัง ต้องสอนมันน่ะสุดท้ายตามเขาล็อกมือ
เบิ่ง ยี่สิบตัวเลยบ่ทันได้ตอบเพื่อนๆ
อืม
อืม
คือปลามัดปลาหนังพ่อจะเก็บในหนังมกของผมยังอย่าง
อืมอืม ปีนั้นยังเขียนจะหน้าเนาะหลาย
อืม
แต่ว่าปีนั้นอยู่นี่ก็เก็บกินหน้าบ่เอิดจังไดปีนี้บ่มีอีหยังแม่เอิ้น
ยัง อืม มันหมด
มันเฒ่าเด้อแม่เอิ้นเด้อ
ฮะ มันดับมันหมดหรือจังได
เป็นน้ำยุคเป็นน้ำสมัยเหมือน มันดับแล้วก็
น้องไรก็ หน่อยร่องไปว่าคือมื้อเนี่ย
เออต้องการเขายังบ่ได้ทดก็จะ
อืม
อืม
เกนะ
อืม
สังเกตเบิ่งไปน้องได้ก็หน่อยร่องหน่อยร่อง
อืม
แมงกับเต่าแมงดา
จะไปใส่
อืม น้องเคยได้เป็นตาได้ก็บ่ได้ <coughs> หม่องงามบ่เป็นขาย เออหม่องมาฮับไปมื้อมื้อนั้นนะ
ขายประมาณเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเบิ่งสุดยอดอืม
อืมเป็นตาได้คือหยัง
เป็นผือผือก็หลายหลายผือ
อืม
น้องนั่นมันบ่
อืมเป็นตาหมดอยู่เป็นคือหยังมาเพื่อน
อืม
กับเต่าแมงดาเอ้ยบ่มี
แต่ว่าคอยคิดว่าเดิมน้ำว่าท่านหลก
อืม
น้ำมันอยู่หลาย
แม่นบ่
อืม ปกติเฮาไปสอนนะแกนะบกมองมันจำแขนเอง
อืม อืมทำหามอืมสมัน
อืม
อืม
ใหญ่ๆสำนึกเลย
อืมอืมอืม
จนแบบแกบอกมองกัน
แต่ปกมองกินหนึ่งทาง
อืม
ไปย่ำไปหยัง พอคอยมาเนี่ยมองต้นนี้หน่อยเต็ม
บ่
อืม
อืม ไปนั่น
ยังเดือนหนึ่งเดือนสองแม่น
อืม มอง
เดือนหนึ่งนี่นี่
เดือนสองแข้งแล้ว
อืม
บ่
อืม แข้งเมื่อวาน อืมสิบห้าโมงอีกสองอาทิตย์จังสิดับ
คือมาเนี่ยรู้สึกว่ามันฮ้อนจนเดือนมีนามันฮ้อนนะกัน
บ่เฮาจักว่าเดือนไหนจำบ่ได้
ฮ้อน ลูกมองกับซ้ำแขนมาย่ำ
ว้ายจะเฮามา
มักหัวลิงมักหัวลิงเดือนสี่เดือนห้าที่มาสั่ง
สิบัดนี้จังไดแล้วมันฝนตกเอ๋
อืม
ไปใกล้ฝนมันตก
อืม
ไปนี่ฝนมันบ่ตก
ก็น้ำทำนี่แต่ว่าเฮามาเป็นเรื่องก็ได้เนาะ
อืม อืม
อืม
ปีก่อน ก็น้ำทำนี่นี่เด้
หวาน เอาได้
แล้วไปจังไดเออใส่มันก็หัวมันรู้มันสิอยู่หัว
มาต้องกระจาย
อืม
มาสอนเอาถึงเนาะ
ใส่ กับเต่าหล่า
จะเห็นพันแกอยู่เหนือไฟื
อ ม
เออมันไผนะให้มันหน่อยบ่
อืม
อืม มามาถึงเขา อืมสาบเมื่อกินข้าวจำเจ้าหน้ามาแบบเนี้ย
อืมต้นหอมหอมจ้า
ฮะ
มาแบบนั้นเขาทราบ
อืมกินข้าวสาบคือว่ามาแบบเนี้ย บ่จำเป็นบ่จำเป็นแป๊กเหล่าก็กินแซ่บเด้อพี่น้อง
เออแป๊กลาวแท้บ่
ไป
<laughs> บ่
อ่า
หมายถึง
อยู่เงินบ่ไปบ่ลง
น่าสังพาเป็นเราเมื่อนั้นอืม
เออ
อืม
เพิ่นไม่จำไว้
อืม
น่าสังพา
อย่างมันแบบ
อยู่เฮือน
ว่า
นี้บ่
บ่แป๊กกินข้าวบ่ลงเด้อพี่น้อง
มาทีบ่ต้องไป
น่าฟังพาว่า
เอากินเอาที่ละมือ
<laughs>
ลงน้ำ เขาหัดนั่งเดือ
อืม
อืม
ลังเดินบันไดสิบเด้
อืมเพิ่นเอาดึงยัดความล็อกนังอุเนี้ยยัดกาวมาหาเขาก็คง
อืม เออ
นะ
อื
มันก็ได้เหรอ
มไปบรรทุ บอกอะไรอุตุ
เอาเจ้า
ปานจะไปจะไปเบียจะไปสนไปปานทาง
ว่า
มันเพิ่ม
เอาเจ้าเอาเจ้าเดือ
อืม
จ้าเจ้า
เฮาก็มาหาอยู่หากินไม่ว่าไม่เฮาก็บ่เฮานะ
มันหาว่าคนได้ใส่
อืม
หาฟันได้ไม่ฟันได้แปด
อืม
ให้อันแห้งกระสานอยู่ว่าเป็นตะถืออืดๆอยู่ผู้เดียวผู้
อืม
เออ
เดียว
จึงได้ผู้คนจังหมานแมงดาเนาะ เป็นพ่อเราคนโปรดมานะ
บอกแม่แมงดาแม่แมงดาก็นักถึงหมด
อืม
เฮ้ย
หึ
ผมแม่แมงดา
มันบ่
ไม่เข้า มันบ่หลาย
อืม
มันเป็นยังไง
สองปีแล้วนะ
หนัก
พอละ
กันได้เด้
ปีกายก็บ่ได้
อืมเพิ่นเขาอยู่หลายมัน
ปีกายบ่ได้มา
บ่
มันฟังเขาอืม
มันขึ้นมาของ เข้า
มันจะกลมมาลงทดนะค่ะปุ่นมัน เออ
เออเขาปนหม่องใด
ผมเข้าวังเนาะนะทางนั้นแม่นบ่
เพิ่ง
ผมพ้องก็ยังมีพักมีหยังมาให้
ร้านนี้เขาเอิญ ตอนน้องบ้างข้างเข้า
เออไปหยังอำเภอมื้อเช้า
อืม
อีนางมันไปธุระเพิ่นไปให้ในโลกเพิ่นไปส่ง
อืม อืม
เปิดบัญชีบุตรนะ
ทราบแล้วต้นลานนั่นนะโอ้
อืม
เป็นขนมขยังเออเธอแล้วร้านไม่ต่อเลย
อืม
มันบุตรนะ